นี่เราก็มุ่งหน้าสู่การพักผ่อนในวันหยุดสั้นๆที่แบบว่าไปพักจริงๆอ่ะไม่ต้องมีกิจกรรมอะไรเลยเราก็เลย search ใน Google แล้วก็ search คำว่าที่พักติดทะเล เจอที่น่าสนใจแล้วมันก็ตรงใจก็คือเรียกว่า Hello Camper เนาะ เป็น รถบ้านนะครับที่มีแอร์มีห้องน้ำดีอ่ะแล้วอยู่ติดทะเลเลยก็เลยจะลองไปดูดิว่าจะเป็นยังไงตามไปดูกันละกัน ร้อยหนึ่ง แล้วเราก็มุ่งหน้าสู่ ระยองอีกประมาณห้าสิบกิโล ตอนนี้เที่ยงแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องมีแวะหาซื้อของกิน รองท้องกันหน่อยนะครับ แวะซื้อข้าวกะเพราเนื้อนะครับนิดนึงกับน้ำ เดี๋ยวก็เดินทางต่อไปอีกสักประมาณสักสามสิบสี่สิบกิโล เป็นทะเลแล้วนะครับอ้าวบ้านบังเฉยเลย น่าจะเป็นหาดแม่พิมพ์นะฮะ ตอนนี้มีโรงแรมมีที่พักมากมายเลยตรงนี้ นี่ไง Hello Camper เป็นป้ายไม้นะครับแต่ว่าดันไปสังเกต
เล็กนิดเดียว
สังเกตอาหาร
สังเกตวัน beach restaurant เลยค่ะ
โอ้ มีวัวด้วย
ดูแบบเรียบๆง่ายๆดีเนาะ
เจ๋งเรียบร้อย เออดีดีดีนี่แหละมาพักผ่อนของจริง
เออ ไม่ต้องแบบ
งั้นเดี๋ยวเราไปติดต่อก่อน
ประดิษฐ์อะไรมาก
ครับ
ค่ะ
เราติดต่อก่อนเรียบร้อยแล้วค่อยมาขนของ เดี๋ยวเราจะมาติดต่อ รับกุญแจห้องนะครับ เราจองแล้วเราก็จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยหมดละ เอ่ออันนี้เป็นร้านอาหารของที่นี่นะฮะแล้วก็ที่ร้านอาหารเนี่ยจะมี Wi-Fi ให้แต่
มีบริการด้วย
แต่ว่าที่รถที่พักเนี่ย Wi-Fi ไม่มีถ้า เราก็ใช้เน็ตมือถือไปเออทะเลสงบเลยแหละ
ตอนนี้คือเรารอรอแม่บ้านทำห้องเนาะเพราะเรามาถึงเร็ว
ใช่ นี่เป็นหน้าหาดนะตอนเช้าว่าน้ำลงก็น่าจะไปไกลเหมือนกัน สรุปแล้วของเราเป็นคันที่สองนะครับก็ไปดูกันดิว่าเป็นยังไง เนี่ยบรรยากาศน่ารักดี อ๋อ หลังที่สองก็ดี นี่นะฮะนี่คือหลังที่สองนะครับ เอออันนี้ก็สวย
อืม
ห้องนี้โอเคกว่า ห้องนั้นห้องน้ำมันจะอยู่ด้านด้านกลาง
อ๋อครับ
แล้ว
อืม
ตัวใหญ่ๆจะอาบน้ำอันนี้จะกว้างกว่า ไม่เชื่อดูก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่วิววิวมัน
นี่ขอดูกันนะฮะรองเท้าก็ถอดยากเหลือเกิน เดี๋ยวนะครับ
ในห้องน้ำจะกว้างกว่า ล้างเท้าตรงอ่างได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ
ติดติด
นี่จะดี
ขอดูห้องน้ำ
ก็ฉากกับทะเลด้วย
ห้องน้ำเป็นเปิดหรือเป็นเลื่อนฮะ
เปิดค่ะ เปิดตรงนี้กดตรงนี้ค่ะ
นี่ใช่ไหม
กดกดปุ่มค่ะ แล้วก็ดึงดึงออกมา
อ๋อ โอเค
ใช่
เออห้องน้ำดีนะเนี่ย
ใช่ห้องห้องนู้นห้องน้ำมันจะแคบ
นี่นะห้องน้ำกว้าง
ผู้ชายตัวโต
อันนี้มีที่อาบน้ำ น่าจะเป็นเตียงขนาดเล็ก มาสองคนอ่ะโอเค
อันนั้นห้องห้องน้ำมันจะอยู่ด้านด้านกลางแล้วมันจะแคบ
อืม
นี่บรรยากาศนะคะ หลังที่หนึ่ง จะมีเตียงสองชั้นอยู่ตรงนี้ มีห้องน้ำ
อ๋อคือก็เหมือนกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็
ก็ไว้ตรงนี้
ไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตอนเช้ามาเก็บ
ค่ะ
ปิด หมายถึงพวกน้ำแข็งก็จะปิดสามทุ่มด้วย
อันนี้คันที่เท่าไหร่
เรียกว่าคันที่สองห้องนี้เอ่อห้องน้ำจะค่อนข้างสบายกว่านะครับซึ่งคันอื่นผมไม่รู้แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคันแรกเมื่อกี้ลองเข้าไปดูตัวใหญ่ๆอย่างผม อันนี้สะดวกกว่าเยอะ จะเห็นว่า ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านเปิดมาปุ๊บจะอยู่ข้างหลังรถโถส้วมนั่งสบายที่อาบน้ำก็ก็โอเคประมาณหนึ่งอาบฝักบัวได้แต่ห้องของคันเมื่อกี้ค่อนข้างแคบแคบมากเพราะว่าห้องน้ำอยู่ตรงกลางของคันรถเพราะฉะนั้นพื้นที่มันจะน้อยมาก เนี่ยอันนี้ก็ มีที่เก็บ หมอนผ้าห่มเห็นไหมฮะมีลิ้นชักด้วยมีตู้วางของได้อันนี้ถือว่าโอเคนะสำหรับผม แล้วก็ ตรงนี้ มีที่เหมือนปิดบังมีแม่เหล็ก
มุ้งลวดนะ
มุ้งลวดไว้กันแมลงร้อนมากครับขอเปิดแอร์ซึ่งในนี้เขาก็ต่อไฟให้หมดแล้วเนี่ยจะมีปลั๊กขอเปิดแอร์เลยแล้วกัน
กันยุง
โอเค เดี๋ยวไปขนของมาเก็บก่อนดีกว่า ตรงนี้ก็นี่นะเก็บของได้เพียบเลย ตรงนี้เป็นอะไรวะ คล้ายๆลิ้นชักอ่ะ
ต้องกดหรือเปล่ากดกระเด้ง
อ๋อ นี่ไง สบาย โอเค ใช้ได้ เราไปขนของกันก่อน เก็บก่อน เมื่อกี้ เห็นมีตู้เย็นด้วยเดี๋ยว ไม่รู้ว่ากดเปิดแอร์ไปตู้เย็นมัน ทำงานไปด้วยหรือเปล่า อันนี้สวย ขอดูเมนูหน่อยได้ไหมครับ แต่พรุ่งนี้เช้าเขามีชุดอาหารให้เป็นเซตนะ เป็นเซต breakfast ไม่มีการตักไม่มีอะไรเหมือนกันหมด
อืม
อืม
ไอติมเยอะเนาะ
เพียบเลย
มีเครื่องดื่ม ลองดูราคาไว้ก่อนไหม
อือฮึ
เผื่อจะ
อันนั้นโกลเด้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอตัวเล็กพันธุ์อะไรครับ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจของคุณพ่อ
อ๋อ
อ๋อน้องน้องชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อตัวใหญ่ชื่อซาร่าครับ
อ๋อ
ตัวเล็กชื่อไอ้ปักบาจะเป็นเหมือนนักฟุตบอลอะไรเงี้ย
ซาร่า อ๋อ
อ๋อ
หลานตั้งพ่อพ่อ
ใช่
น่ารัก น่ารัก
นั้นนั้นจะรออยู่แต่ในน้ำ
ชอบ
ต้องเอาอะไรโยนให้อะไรชอบเล่นน้ำ
โอ้ยพลังเยอะเหลือเกินอ่ะ
โอ้วิ่งคึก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  โอ้เตรียมรอเตรียมรอละเกาะ
รอเต็มรอ
เนี่ยอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็ออกจากที่พักมานิดเดียวนะครับ ไม่กี่กิโลเพื่อมาหาซื้อร้านของชำ มาเจอร้านป้าหวยนะครับ บริการดีมากครับ มีน้ำแข็งมีกล่องโฟมมีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะ แวะไปซื้อของกินที่เซเว่นกันนิดหน่อยก่อนเข้าที่พักเพราะว่า ครัวปิดสามทุ่มแล้วก็คงจะไม่ออกมาแล้วถ้าเข้าเข้าไปแล้วก็จะพักผ่อนเลยนะฮะ นี้บ่ายสามสิบสองละ กลับมาถึงที่พักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แวะซื้อ ของที่ร้านโชห่วยแล้วก็เซเว่นมันจะเป็นโค้งเยอะหน่อยนะเพราะฉะนั้นเวลาขับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ที่สำคัญคือที่นี่ทางเข้าป้ายเล็กมากอะ
ใช่ป้ายเล็กมากแล้วก็จักรยาน
มองแทบไม่เห็น
ยนต์พ่วงข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นขับก็ระวังแล้วก็เป็นไปได้ก็พยายามอย่าแซงเลย เดี๋ยวนะ เย็นแน่ๆ เพราะเขาบอกว่ามันเย็น โอ้เฉียบ เฉียบเลย เฉียบจนต้องเบาลงหน่อย โอเค ดีนะ เย็นดี
อืม
อากาศกำลังโอเค เตรียมของเลยดีกว่า
ตู้เย็น
นี่ไง
อืม
ไมโครเวฟ ตู้เย็นก็โอเคนะ
เย็นใช่ไหมโอเค
ก็ก็เย็นอ่ะ
ปิดก่อนเดี๋ยวจะไม่เย็น
เออ มีไมโครเวฟด้วย อ๋อ นี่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 อันนี้ อันนี้ไฟอันนี้
แล้วไฟห้องน้ำอยู่ไหน
อันนี้ไฟอันนี้
ข้างล่างสุดเลยมีตั้งสี่อัน
อ๋อ นี่ เปิดละ อ่ะ เปิดอีก อ๋อ นี่อันนี้ ดับละ
มันเป็นสวิตช์สองทาง
ใช่ สองทาง
เปิดไฟ
ห้องน้ำ เปิดไฟ ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ เออเดี๋ยวก่อนอื่นปิด
อืมเปิดไฟ
ปิดม่านอันนี้เลยดีกว่า เพราะเผื่อจะเข้าห้องน้ำ
อือฮึมาเปิดไฟเปิดไฟ
อ่า เฮ้อ โอเค ขอเข้าห้องน้ำก่อน ตรงนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเอ่อน่าจะอยู่ตรงกลางระหว่าง
อันนี้คันที่ห้า
คันที่ห้าเนาะ อยู่ตรงอยู่ตรงตรงแบบประมาณกลางกลางปลายปลายๆอ่ะ ถ้านับตรงนับจากตรงนู้นคือหนึ่งสองสามสี่ห้าคันที่ห้า ตรงนี้วิวจะค่อนข้างเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะ
ดี
ก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกตรงนู้นเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็
เราก็จะเห็นซุ้มอันนี้
อ่าซุ้มอันนี้ตอนคืนเขา
เปิดไฟ
เปิดไฟก็น่าน่าจะสวยนิดหน่อย
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่เป็นเตียงสองชั้นข้างหลัง
อืม แต่ละแต่ละรุ่นก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะ
มันมีนะ
มันเป็น
เดี๋ยวไปเดินไปดูอันนี้เห็น
รถพ่วง
อันนี้หมายเลขห้า
อันนี้ดูคันเล็กหน่อยเนาะ
อือฮึอันนี้หมายเลขสี่อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำข้างหลังเหมือนคันนู้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีหน้าต่างข้าง
อ๋อ ใช่ คันจะเล็กกว่า
น่าจะเหมือนคันที่สองที่โดน
แต่ก็อยู่สองคนได้สบาย
ต้นกระบองเพชรน่ารัก
อืม น่ารักดีนะ
อันนี้คันที่สาม
ที่นี่เปิดมาประมาณที่ถามเขานะ เขาบอกว่าประมาณปีกว่าละ ตอนที่เปิดปุ๊บช่วงโควิดเลย คนก็เงียบเลย ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้ว จากร้านอาหาร ไปก็จะมีเหมือนเป็นบ้านนะสวยมาก บรรยากาศดี รูบิกมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย
ระวังหอยบาดนะ เก็บมาหลายอันแล้วเนี่ย
ก็ใครๆมาเจอขยะก็ช่วยๆกันคนละไม้ละมือนะครับเอาไปทิ้งถังซะหน่อยเนี่ยตรงนี้เต็มไปหมดเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้
เออ
ว่านะถ้าจะเก็บจริงจังต้องหาถุงมาเดินเก็บอ่ะ
อืม ทรายนุ่มๆ
อืม รายละเอียด
นี่ครับล้างเท้านะครับก่อนขึ้นรถนะครับ
อืม
น้ำมันก็ลงตรงนี้นะ
ลมแล้วก็ปิดแล้วล่ะ
ตอนเด็กๆเซนเล่นน่ะผมจำไม่ได้ว่า เขาคิดต่อหัวเท่าไหร่ น่ารักดีอะ
สมัยเราเที่ยวละแปดร้อย
เที่ยวละคือรวมทุกคนใช่ไหม
อ๋อ
แต่เที่ยวหนึ่งเขา
นี่สมัยนี้น่าจะแพงขึ้นแล้วล่ะน่าจะเป็นพันแล้ว
เที่ยวเที่ยวหนึ่งประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็
อืม
ก็น่าจะได้แหละ เราก็เอา เราไม่ได้ซื้อน้ำมันมานะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเบคอนเป็นตัวทำน้ำมันไปเลย
หมูสามชั้น
อันนี้เขาเรียกว่ามามาชิลมาพักผ่อนจริงๆนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนนะ อันนี้
มีไมโครเวฟแต่เราเอาอะไรที่เวฟไม่ได้มาหมู
<laughs> ไปผัดแล้วนะ
น้ำมันเยอะ
เราก็ใช้วิธีการผัดไปเลยนะครับ อือหือฉ่ามาก
ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เลย
<laughs> ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แสงก็ทไวไลท์กำลังสวยเนาะ
อืม
นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้หกโมงพอดีแล้วพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วสวยมากครับ แล้วก็ตอนนี้ไฟอ่ะเขาเปิดแล้วทั้งสปอตไลท์แล้วก็ไฟตามพื้นนะบรรยากาศก็ดีนะครับลมไม่ได้แรงมากแต่ก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้อะไรเลย มารออะไรฮะได้กลิ่นทีตอนกลางวันเรียกแล้วก็ไม่มา
แง่ ได้กลิ่นหอมหอม
กลางวันเรียกไม่มานะ
คนนั้น นี่ทำตาปิบๆพอได้กลิ่นหมู
พอแล้วหมดแล้ว
มา
อันนี้คือเขาเรียกว่าไฟ
ใช่ใช่
ไฟ คาดหัวนะฮะ
ใช่
ซื้อมาจาก Shopee เนาะ เดี๋ยวนี้พวก gadget อย่างเงี้ยมี เขาเรียกว่ามีชาร์จหมดเลยนะไม่ต้องใส่ถ่านไม่ต้องอะไรเลย
ใช่
สบายมาก ตอนนี้เอ่อเป็นเวลาทุ่มห้าสิบเก้านะครับตอนนี้น้ำทะเลลดลงละ
อ๋อ
เออนี่ส่องไปข้างหน้าอย่างนี้ ตอนนี้น้ำทะเลอ่ะลงมาจากจากที่ตอนแรกมันขึ้นสุดๆตอนประมาณสามสี่โมง
ตอนแรกประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยตอนแรก
อุ้ยมันนู่นถึงนู่นเลยเออ
อ๋อตรงนู้นเลย อืม
ตอนนี้ลงมาประมาณสักประมาณสามสิบเมตรได้เนาะ
เป็นใส่กิ้ง
เย็นเนาะ ไปทางนู้นอีกสิบโลนะไปทางนู้นอีกสิบโลจะ
อืม
แหลมแม่พิมพ์ แต่ถ้าเออจะไปหาดแม่ลำพึงนู่นไปทางฝั่งนู้น
อืม
ซึ่งเราก็คงไม่ได้ไปแล้วครับ น้ำทะเลดูดิใสมาก
อืม
อืม
เนี่ยลองเดิน
มีไฟติดหัวอย่างนี้ก็ดีไปอย่างนะไม่ต้องถือมือก็สบายๆไป
อืม อืม
ดูตรงนู้นนะ เรือไดหมึกไกลมากไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนนะครับแต่ว่านู่น
อืม
ตรงนู้นสามจุดตรงนี้สามจุดตรงนู้นอีกสองจุดสามจุดนะครับ
อืม
เอ่อวันหนึ่งก็อยากจะลองนะผมอยากจะลอง ไปนั่งเรือไดหมึกสักครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำยังไงที่จะไปได้เนาะ
น่าจะ ได้แหละเขาติดต่อเขามีทริป
ใช่แต่ก็ต้องกินยาแก้เมาเรือหน่อยนะ <laughs> เพราะต้องอยู่ในทะเลนะครับ ตอนนี้น้ำทะเลใสมากเขาว่างก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ
มา survey ก่อนอะ
อ่ามา survey ก่อน
อันนี้คือหลังที่หนึ่ง
อ่าหนึ่งนะแล้วก็
อยู่ใกล้ ทะเลสุดหลังเนี้ยถ้าเปิดหน้าต่างตรงห้องนอนนะก็จะแบบเห็นวิวทะเลแต่ว่าหลังนี้หลังที่สองที่เราอยู่เป็นหลังที่เราเลือกเพราะว่าห้องน้ำกว้างขวาง
ห้องน้ำดีครับห้องน้ำดีเลยขอบอกเมื่อกี้ไปใช้มาแล้วซึ่งสำหรับคนตัวใหญ่ๆสูงร้อยแปดสิบสามอย่างผม
อืม อืม ใช
โอเค่เลยถ้าจะให้เลือกจองนะให้นึกถึงสรีระตัวเองก่อนแล้วก็
อืม
ให้นึกว่าห้องน้ำอยู่หลังหรือห้องน้ำอยู่กลางถ้า
อืม
ถ้าเอาห้องน้ำอยู่หลังอ่ะเนื้อที่จะกว้างกว่า
จะกว้าง อันที่สามมีเอ่อ
ในสามก็ชิลนะ
น้องๆ สาวๆมาอยู่แต่ว่าเราไม่ยังไม่เห็นข้างในเนาะ
น้องๆสาวๆมาอยู่ อ่า
อันที่สี่อันที่ห้าก็ยังไม่เห็นแต่อันที่ห้าเนี่ยอยู่ห่างจากทะเลนะแต่วิวที่นั่งหน้าบ้านมองไปคือเห็นพระอาทิตย์ตกตรงๆอืม
ใช่ แต่ อืม ใช่ ก็โอเคมีดีกันคนละแบบนะ
ใช่ก็ที่สมควรแล้วแหละที่แบบราคาเขาเฉลี่ยเท่ากันเนาะตีกันคนละอย่าง
เออเท่าเท่าที่ดู แต่ก็ ใช่แต่ถ้าสำหรับเราก็โอเค
เนี่ย
แล้วก็เตรียมข้าวของมาให้พร้อมแล้วกันนะครับก็ชิลเลยนั่งสบายมากตอนนี้ก็ โอ้จะสี่ทุ่มแล้วครับ ตามที่เขาบอกในกฎเนี่ยก็คือว่าสี่ทุ่มก็ให้พยายามงดเสียงเนาะผมก็จะงดเสียงละ ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่นะ เดี๋ยวก็อีกแป๊บหนึ่งก็จะมูฟกันเหมือนกันครับ ก็แปดโมงสิบเก้าแล้วนะครับโอ้ยตื่นอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว ดูวิวข้างนอกกันหน่อย อึ๊บเออ โอ้อากาศดีนะครับโอ้เด็กๆลูกของพี่บ้านข้างๆนี้เขาก็ชอบเกาะกองทรายมากตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็มีน่าจะเป็น camper คันที่ห้าที่เอาตัวตุ๊กตาเป็ดมาด้วย ก็ไปเล่นน้ำกันตรงนู้น ส่วนผมคงไม่เล่นน้ำแล้ว เราเราจะไปทานข้าวเช้ากันแล้วนะครับ โอเค เมื่อคืนฝนตกด้วยอ่ะ
ตกหนักมากด้วย
เออ แต่ก็ตอนนี้ก็ฟ้าใสละ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารตรงนู้นนะครับเดินมาร้านอาหารละ ชุดอาหารที่เขามีให้เห็นเขาบอกว่าก็จะมีเป็นเซตนะครับ
ครับรับ รับเป็นข้าวต้มหรือเป็น breakfast ดี
เอาเป็นข้าวต้มหรือว่าเป็นอาหาร breakfast
กาแฟน้ำผลไม้
เป็นเป็ดกับ breakfast ใช่ไหมล่ะ
ผมเอา breakfast ครับประมาณละ
เอา breakfast ไป
breakfast เหมือนกันสองชุดครับ
ผมมีเป็นชากาแฟโอวัลตินร้อนรับเป็นอะไร
เอา
ผมเอากาแฟ
โอนตินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เหนื่อยเปล่าซาร่า
อ๋อ
หืม
อืมตอนเช้ายังขี้เกียจตื่นอยู่
เออเดี๋ยวพอบ่ายๆก็คึก
โอวัลตินครับผม
ครับ
อันนี้ยังมาคู่กับกาแฟครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
เอ่อยังมาไม่ครบนะแต่เป็น น้ำผลไม้
แล้วก็กาแฟ
เออ
โอวัลติน
ใส่เลยแล้วกัน พอละ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม อันนี้อาหารเช้านะครับโอ้ยอลังการใช้ได้เลย
อืม ซาร่าตื่นแล้ว
ไม่เมื่อกี้ยังสลึมสลืออยู่ไง
อืมออกบาร์ชวนเล่นละ
โอ้ยดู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 
เอาเรียกเอาเรียกเอาเรียก
เห่าเรียกเห่าเรียก <laughs> น่ารักอ่ะ ตัวน้องก็ชวนพี่ พี่ก็ชอบไปแช่น้ำ เราก็กินข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อิ่มมากครับ ไข่ดาวสองแฮมสองไส้กรอกสาม แล้วก็มีแยม มีเนยให้นะฮะ แล้วก็กาแฟอีก อยู่ยาวยันบ่าย มาดูบรรยากาศกันอีก นั่งชิลกันอีกจนถึงเวลาเช็คเอาท์ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับ ครอบครัวพาลูกหลานมาน่าจะชอบนะครับ ที่นี่มีทั้งชิงช้าเนี่ย มีสไลเดอร์เล็กๆ แล้วก็มีเปลยวน แล้วก็ชายหาดที่เนี่ยคลื่นไม่แรง มันมันก็สงบดีนะ อาจจะมีขยะเยอะไปนิดหนึ่ง เมื่อกี้ที่ร้านเขาบอกว่ามี sea wave นะครับ แบบว่ายืนแล้วก็พายไปเรื่อยๆ ก็น่าจะสนุกดี เพราะว่าคลื่นมันไม่ได้แรง แล้วก็น่าจะไม่ลึกมากเลยตรงนี้
ไปแล้วนะรถบ้านของเรา
ใช่ถึงเวลากลับ กลับแล้วครับ
กลับแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้ทริปหน้าจะพาไปที่ไหน เดี๋ยว search Google เหมือนเดิม
<chuckles>
อืม แต่จะลองไปที่ที่มีความแตกต่างอย่างเงี้ยแหละ แต่ชอบนะ ชอบที่ติดทะเลอ่ะ
อืม
แต่คราวหน้าถ้าไปภูเขาอาจจะขอติดลำธารมั่ง
อืม
เออ เป็นสไตล์ร่มๆรื่นๆหน่อย